ค่ะด้านกองทัพไทยเองนะคะก็ได้จัดส่งเฮลิคอปเตอร์แบบเบล 212 EP ลงพื้นที่ไปในภารกิจของการรับตัวผู้ป่วยฉุกเฉินและผู้ที่มีโรคประจำตัวนำส่งยังศูนย์พักพิงและโรงพยาบาลต่างๆค่ะ กองทัพไทยจัดส่งทีมกู้ภัยเคลื่อนย้ายทางอากาศจากกองบินถ่ายภาพทางอากาศกรมแผนที่ทหารและศูนย์ฝึกบรรเทาสาธารณภัยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาปฏิบัติงานร่วมกันกับศูนย์ต่อต้านการก่อการร้ายกองบัญชาการกองทัพไทยและกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ขึ้นทำการบินเคลื่อนย้ายประชาชนที่ติดอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมสูงในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย โดยเป็นกลุ่มประชาชนที่เจ็บป่วยฉุกเฉินและมีโรคประจำตัวมีความจำเป็นต้องไปพบแพทย์และจำเป็นต้องออกจากพื้นที่ไปที่ศูนย์พักพิงและโรงพยาบาลต่างๆสำหรับในภารกิจครั้งนี้นะคะคุณผู้ชมถือว่า ระทึกใจลุ้นบีบหัวใจแล้วก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขของคนไทยจริงๆที่เราได้เห็นภาพว่าทุกคนพยายามช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่ไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลังค่ะผู้ป่วยมีทั้งผู้ป่วยโรคมะเร็งโรคเบาหวานความดันโลหิตสูง และไปคราวเดียวนะคะไม่ให้เสียเที่ยวนอกจากไปรับผู้ป่วยแล้วยังมีการลำเลียงอาหารของใช้ที่จำเป็นไปส่งมอบให้กับผู้ประสบภัยอีกด้วยค่ะ สำหรับภารกิจทางอากาศในครั้งนี้นะคะกองทัพไทยได้มีการบูรณาการและวางแผนงานกับทุกภาคส่วนอย่างต่อเนื่องและครอบคลุมทุกมิติเพื่อให้การช่วยเหลือเป็นไปด้วยความรวดเร็วลดความสูญเสียต่อชีวิตและ ทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนให้ได้มากที่สุดค่ะ